ฝากไลน์นี้ไลฟ์สดนี้ไปให้ถึงคนคนหนึ่งด้วยนะครับผม แบบทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ลืมเขาเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ช่างแม่ง
Hayden
อ๋อ
is
เเมาแล้วเพ้อจริง
B.
คิดถึงเธอสัตว์ ผมคิดถึงมือของคุณที่เดินจับ ความรู้สึกแม่งพูดไม่ถูกเย็ดแม่แม่งเกินสัตว์ คืนนี้ผมนั่งร้องไห้เพราะว่าผมคิดถึงเธอจะและพอดีว่าผมเมาน้ำท่อมผมก็เลยยิ่งเพ้อไป บางทีมันอาจเป็นหนึ่งเหตุผลที่ตกกระทบใจทำให้ใจของคุณแม่งเย็น และไม่สนใจของผมผมไม่รู้ว่าทำไงผมแค่อยากให้คุณรับสายนะครับคนดีของผมแล้วเราลองปรับความเข้าใจกัน คุณพอเข้าใจยัง ให้คิดถึงผมเป็นคนแรกในวันที่ตัวคุณไม่มีอะไรทำ คุณจะเป็นยังไงกัน ตามคุณให้เข้ามาฟังแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงตอนนี้ผมเลยเข้าใจโอเคเลยปัดน้ำตามันที่มันตกด้านขวาในข้างซ้ายอ๋อผมไม่รู้ว่าทำไงคุณเห็นผมแต่ด้านร้าย อ๋อแล้ว return คุณกล้าไหมแล้วผมก็อยากจะบอกให้เข้าใจโอเคตอนนี้ผมจะไม่ว่าร้ายและผมพยายามปล่อยคุณไปทางหนึ่ง อ๋อตอนนี้คุณเดินทางนั้นแต่ผมจะเดินทางอื่น แต่ว่าผมก็ยังคงรอคุณให้คุณโทรมาย้ำเตือน อ๋อมันก็เหมือนกับนิทานในกาลครั้งหนึ่งแต่ว่าผมกำลังที่จะลืมทุกๆอย่างแต่ว่าผมเองก็ลืมไม่เคยลงแล้ววันนี้ไม่เคยทำไงตอนนี้ผมยังยืนไม่เคยตรง อ๋อ มีคนแท็กให้แล้วก็แท็กไปแต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงผมแม่งก็แปลกใจที่เวลาเราผ่านไปนานมาก แต่ว่าผมยังคิดถึงคุณอยู่ในบางคราบ อ๋ออยากให้เข้ามาฟังในเวลายามว่าง แค่อยากจะคอยโทรตามคุณทำการบ้านไม่อยากให้คุณต้องหายไปไปอยู่กับชายใดแค่อยากจะเป็นเพียงที่ปรึกษาและคอยให้คุณสบายใจและนี่ขนาดผมแรปสด ผมยังไม่อายใครเพราะว่าผมรักคุณมากที่สุดถึงแม้สุดท้ายและผมจะต้องเป็นควายไทยถึงแม้คุณมีชายใดที่เก็บไว้ผมไม่สน แต่ว่าคนหนึ่งคนผมบอกได้เลยว่าแม่งต้องใช่ผมอ่ะ อ๋อผมดูดกัญชามันก็ไม่ใช่ผงอ่ะ อ๋อถึงแม้วันนี้คุณจะเป็นของใครผมไม่ได้สน motherfucker จี อืม what the fuck man นี่กูเมาเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ ไม่มีอะไรครับผมผมแค่รับสด